ย้ายคันนี้ไปช่วยรถจมครับ แยกกันวิ่งครับวันนี้จมเลยครับ ต้องย้ายคันนี้ไปดึงขึ้นครับนี่ ไม้ดำซิ่งครับ เกี่ยวของลำยองเพิ่งเสร็จครับนี่สิบไร่สิบกว่าไร่ครับ เพิ่งเสร็จ งานเร่งด่วนครับ ไปช่วยคันหนึ่งครับ โชเฟอร์แมคโครและโชเฟอร์รถเกี่ยวครับหมายดำซิ่ง ยกล้อเลยครับ ครับเดี๋ยวจะตามไปดู จะตามไปดู ดึงกันครับนี่ เห็นว่าจมแบบหนักหนาสาหัสสากันเลยครับ
บำยาจุดแรกนี่ไหม
นี่ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ทีมงานมังกรพันไร่ครับ จมมิดเลย มาอีกคันมาแล้วครับมาช่วยครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับนี่ แยกทีมครับแยกทีม แยกทีมอาการก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ถิ่นถิ่นคูโบต้าครับแถวนี้ รถหนักสิบตันยังลงไม่ได้ครับ ถิ่นคูโบต้าครับแถวนี้ ล้อเลยครับ มิดด้ามเลยครับนี่มิดด้ามเลย ทีมงานมังกรพันไร่ครับ เสียโต้ง เสียโต้ง หมายดำซิ่งครับโต้งซูโม่ครับทีมงานเดียวกัน มาแล้วครับหมายดำซิ่งครับคันนี้ งานเฉพาะกิจครับ มาช่วยพรรคพวก ฟอย เอส เค ฟอย เอส เค ครับ โชเฟอร์แมคโครครับคันนี้ ช่วงนี้แมคโครไม่มีงานครับมาฉีดวัคซีนก่อน ทำงานอยู่แถวปทุมครับคันนี้ ดำซิ่งครับคันนี้ โชเฟอร์คันนู้นครับ หมายดำซิ่งกำลังวิ่งมาแล้วครับโชเฟอร์วิ่งตามตูดครับ ครับมาดูครับ เกี่ยวโซ่เสร็จแล้ว
ไปเลยไปเลย เลย
มาถึงก็จัดการเลยครับนี่เอาเลย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
พอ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 
อ่ะมาดู ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น โอ้ เปลี่ยนร่องไปเปลี่ยนร่องไหม ขยับรอยใหม่ครับ มันหนุนครับหนุนมากเลย ต้องขุดช่วยหน่อยครับนี่ โชเฟอร์กำลังจัดการอยู่ครับ ขึ้นมาลากบนถนนเลยครับ ขึ้นไหมไม้ ไม้ ขึ้นไหม อ่ะมาดูอีกรอบหนึ่งครับ เปลี่ยนทางใหม่ครับ เอา โอ้โซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุด โซ่หลุดโซ่หลุด โซ่หลุดครับโซ่หลุด อ่ะมาดูอีกทีโซ่หลุด มาดูอีกทีหนึ่ง ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ลายดึงอีกรอบหนึ่งครับ ไม่รู้จะขึ้นไหมครับนี่ ไม่ขุดไม่อะไรเลยครับนี่ แบบ ลากดิบๆเลยครับ แล้วคันลากก็เบาด้วยครับไม่มีไม่มีข้าวครับคันนี้มีข้าวครับนี่มีข้าวอยู่นิดหนึ่ง ลำบากครับรถเกี่ยวลำบากครับ จมก็เสียเวลาครับขาดรายได้เยอะเลยครับรถเกี่ยวนี่ ถ้าไม่มีรถดึงครับ เพราะมันมีงานแค่แถวนี้ประมาณสัก หนึ่งเดือนครับ ครับ เปลี่ยนลายใหม่ ลากยาวสลิงยาวก็เอา เอาทำอะไรครับเนี่ย เอา ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามลำยองน้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ